ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะฮะเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะอยากให้คุณผู้ชมได้ทานจริงนะเพราะว่ามันขายดีมากๆเลยบางทีขายจนผลิตไม่ทันแล้วนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะฮะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมี2แนวทางเลยนะฮะแนวทางแรกก็คือคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายแนวทางที่2คือคนที่ชอบออกกำลังกายนะเพราะว่ามันทานได้กล่องเดียวเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะ ไม่ออกกำลังกายหรือไม่มีเวลาออกกำลังกายคือเขาใส่สาหร่ายสีน้ำตาลช่วย block burn แป้งไขมันนะฮะตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดทานไปเนี่ยคนที่ออกกำลังกายก็จะดีด้วยเพราะว่าเขามี L-Carnitine เร่งการเผาผลาญลูกพี่ขวัญปกติหนัก103โลปัจจุบันเหลือ60กิโลจนเอาโซโซโน่ไปแอบแล้วนะฮะไม่ให้ทานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ50 แล้วล่าสุดเจอรู้สึกว่าจะเป็น55ด้วยซ้ำไปผอมไปเรื่อยๆแล้วนะ
เออ เอา ค่ะ
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
พิเศษจริงๆค่ะและโปรนี้มีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรแล้วค่ะ 0899956669 ย้ำนะคะ 0899956669 ค่ะ
คุณผู้ชมนะขนาดนางสาวไทยยังเปลี่ยนเลยนะฮะเขาบอกว่านี่เลยลืมภาพนางสาวไทยเก่าๆเพราะปีนี้พวกเธอโชว์ชุดว่ายน้ำลายเสือ
โอ้โหปีนี้แซ่บแสบซ
ทั้งๆที่สมัยก่อนเวทีนางสาวไทยเขาบอกเป็นเวทีที่เชยระเบิดระเบ้อนะฮะ
วง อ๋อ
ยังเปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะ
อะไรอะไรมันก็ต้องพัฒนาแล้วเนาะแม่เนาะการประกวดนางสาวไทยปีนี้นะคะมีความน่าสนใจมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการนำแฟชั่นเสื้อผ้าเข้ามานะให้ดูสวยดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ปีนี้ต้องร้องว้าวเลยนะคะก็คือชุดว่ายน้ำของนางสาวไทยในปี
ใช่ นะ
2020 ปีนี้ผู้สนับสนุนเนี่ยเป็นนักออกแบบหน้าใหม่นะคะที่มีผลงานน่าติดตามอย่างแบรนด์พัชราค่ะที่ออกแบบชุดว่ายน้ำผ้าพิมพ์ลายซาฟารีเปลี่ยนลุคนางสาวไทยธรรมดาเนี่ยให้ดูเป็นสาวเปรี้ยวทันสมัยบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆ
ขนาดนางสาวไทยเวทีที่ก็บอกว่าล้าหลังเชยที่สุดนะแต่เป็นเวทีเก่าแก่ที่สุดนะฮะเขายังเปลี่ยนเลยเห็นไหม
<laughs> มันต้องอย่างนี้แหละเนาะ
เขาเปลี่ยนแล้วเห็นไหมล่ะเขายังมาใส่ชุดว่ายน้ำสมัยก่อนคัดนางสาวไทยเขาให้ใส่แต่ชุดกีฬา
อืม โอ้โหมันไม่มีใครดูใช่ไหมแม่
มันไม่มีคนดูคนเดี๋ยวนี้มันต้องชุดว่ายน้ำ
อืม ค่ะ
เคยมีนางงามบ้านเราไปถามโดนัลด์ทรัมป์ว่าทำไมชุดว่ายน้ำมิสยูนิเวิร์สมันโป๊เอาโป๊เอาโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่ถ้าเกิดผมไม่ทำอย่างนี้แล้วโฆษณาผมจะขายได้ไหม
โอ้โอ้โอ้ เออ
โลกมันเปลี่ยนไป 20-30 ตลบแล้ว
ใช่แม่มันเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ
มันต้องขายสปอนเซอร์แล้วชุดว่ายน้ำทุกคนก็อยากจะวิ่งเป็นสปอนเซอร์อย่างเวทีนางสาวไทย
ค่ะ อืม
เวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มิสไทยแลนด์เวิลด์สปอนเซอร์วิ่งทั้งนั้นแหละเขาอยากเป็นอันนี้สปอนเซอร์ให้ไง
ค่ะ อืม อ๋อ
จะออกคอลเลกชันใหม่มาก็ให้นางงามใส่เพราะนางงามใส่ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันสวยสดใส
ผู้หญิงก็อยากจะอุ๊ยฉันอยากใส่แล้วเป็นแบบนี้อย่างนี้เนาะอืม
ใช่นะฮะมันก็ต้องไปให้ทันโลกนะฮะใครจะมาใส่แบบผ้าถุงแล้วก็เดินออกมาถือขันมันก็คงไม่มีแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะแม่
หรือจะให้ใส่แบบว่ายน้ำแบบว่ารุ่น 1960 เนี่ยนะฮะเหมือนบางเวทีที่เขาทำกันสมัยก่อนก็เขาคงไม่ทำแล้ว
อืมอืม อุ๊ยมันเชยใช่ไหมคะ
อย่าใช้คำว่าเลย
มันต้องใช้คำไหนแม่
โบราณ
โบราณนะคะ
โบราณ
โบราณต่อล้านปี
แล้วก็บางปีเขาใส่แบบว่านางชุดว่ายน้ำยุคประมาณ 60 อ่ะแล้วเราไม่รู้เลยว่าสัดส่วนของนางงามที่แท้จริงอ่ะเป็นยังไง
อ๋อ
จนมารู้ตอนที่นางงามมาใส่ทูพีซก็คือเลยรู้ว่านางงามคนนี้เอวสั้น
อ๋อคือถ้าใส่ชุดว่ายน้ำเราจะเห็นหมดเลยว่าส่วนทรงองค์เอวมันสมดุลไหม
คือชุดว่ายน้ำมันมีหลายแบบถ้าเป็นชุดว่ายน้ำโบราณเนี่ยมันจะไม่รู้มันจะปิดหมดแต่ถ้าเกิดเป็นชุดว่ายน้ำสมัยใหม่เราจะรู้ว่าคนนี้ไม่มีหน้าอกคนนี้เอวสั้นคนนี้ตูดย้อย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
คนนี้สะโพกไม่ได้
มันต้องให้เห็นชัดๆเนาะ
แล้วก็คนบางคนมีลูกแล้วยังมาแอบประกวดเลย
หรอแม่มันมีคน
แล้วได้ตำแหน่งด้วย
ฮะจริงเหรอ
เวที
เวทีไหนแม่
เวทีนี้เลย นี่แหละ
หรอ แล้วเขาไม่ปลดออกอ่ะ
เป็นข่าว เขาผ่านไปหลายปีแล้วแล้วเขามาออกมายอมรับว่าเขามีลูกแล้วลูกโตแล้วด้วย
เขาถึงจะมารู้ โอ้
บ้านเธออ่ะ
เหรอ
แถวเชียงใหม่
เชียงใหม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะเอาอีกแล้วเอาไม่ใช่เอาอีกแล้วนะคะน้องเขาไม่เคยอะไรนะคะเอาแล้วนะคะน้องมีนพิชยานะหมดสัญญาช่อง7ปุ๊บนะก็ไปถ่ายรูปกับผู้บริหารช่อง3ปั๊บเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ออกมาบอกชัดเจนแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวมีนพิชยาค่ะที่บอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยหมดสัญญากับช่อง7แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญาเตรียมที่จะโบยบินนะคะเป็นนักแสดงอิสระแต่หลายคนก็ลุ้นนะคะว่าสาวมีนเนี่ยจะไปร่วมงานละครที่ช่องไหนล่าสุดค่ะคุณดิวปิ่นกมลมาลีโนนะคะผู้บริหารของช่อง3ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณมีนนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าดีใจที่ได้เจอนะคะรวมถึงแท็กไปที่ IG ของคุณมีนอีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวลือมานะคะว่าคุณมีนเนี่ยอาจจะไปร่วมงานกับช่อง3พอมีภาพนี้ออกมาปุ๊บมันก็ยิ่งทำให้เป็นการตอกย้ำว่าข่าวลือนี้เนี่ยน่าจะเป็นความจริงนะคะที่คุณมีนน่าจะย้ายไปทำงานกับวิกพระราม4งานนี้เนี่ยแฟนๆเขาก็แห่คอมเมนต์นะเชียร์ให้สาวมีนเนี่ยลงละครคู่กับพระเอกช่อง3หลายคนเลย
นะฮะพระเอกก็มีหลายคนนะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะฮะบางคนว่าแหมให้ไปเล่นผู้ใหญ่ลีกับนางมานู่นนี่นั่นบางคนก็บอกบอยปกรณ์
ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวดูกันต่อไปถ้าไปจริงๆก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่าช่อง3ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งที่มีคุณละครคุณภาพนะฮะแล้วก็น้องมีนก็เป็นดารานักแสดงคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากผลงานไว้กับช่อง7เรื่องล่าสุดถ้าเกิดจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น2นารีแล้วเดี๋ยว่จะมีล่าสุดอีกนะที่ว่ายังถ่ายไว้แล้วก็ก
ใช อ๋อ่
อนที่จะหมดสัญญาก็ไปแล้วรู้สึกว่าช่องจะเอามาออกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโฟกัสนะฮะโผล่จอยักษ์
ค่ะ
MBK Hall นะฮะ Center นะคุณผู้ชมนะ MBK Center แล้วกันนะใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ
สำหรับโฟกัสจิรกูลนะหลังจากที่เธอออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงว่าเธอจะมีผลงานเข้ามาอีกไหมนะคะตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยโฟกัสเขาก็ออกมาบอกเล่าใน Instagram นะคะว่าเขาเนี่ยได้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตตอนแรกเธอก็ไม่คิดว่าจะมีคนจ้างแล้วตั้งแต่ออกมาเปิดตัวนะคะล่าสุดเนี่ยสุดปังจริงค่ะนางไปโผล่อยู่บนจอยักษ์ MBK Center ใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะบอกเลยว่าสุดปังปี้ค่ะ
อ้าวนะฮะสุดอะไรนะปังปี้คือ
สุดปังปี้
<laughs> เหรอคะ
<laughs> ค่ะ
สุดปังนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ ปฏิรูปผิวใช่ไหมปฏิวัติผิวหรือปฏิรูป
ปฏิวัติปฏิรูปผิวปฏิวัตินี่แหละแม่สักอย่างก็มีหลายคนออกไปบอกกันว่าเออไปแซวกันเรื่องนี้นะแม่เนาะ
เขาก็ต้องโยงการเมืองนิดหน่อยเดี๋ยวนี้ข่าวบันเทิงถ้าไม่มีโยงการเมืองไม่มีคนดูหรอกค่ะ
มีคนบอกว่าไปล้มล้างผิวให้สิ้นซากไปเลย
ไม่เกี่ยวกันเขาก็ต้องมีงานเนาะการเป็นพรีเซนเตอร์ของดาราก็เหมือนงานถูกหวยอ่ะ
จริงแม่
มันได้ทีนึงอ่ะ500,000 600,000 ล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้าน
เยอะกว่าไปเล่นละครไหมแม่
เยอะกว่าค่ะเยอะกว่า
อ๋อ
ละครเล่นเล่นเล่นหลายเดือนกว่าจะได้ตังค์หรือบางช่องต้องรอให้ละครออกอากาศก่อนหรือบางช่องก็ได้เงิน
ค่ะค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
บางช่องก็ทยอยจ่ายแต่ว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยถ่ายแค่วันหนึ่ง2 วันก็ได้เงินแล้ว
แสดงว่าดาราเขาอยากได้แบบงานพวกพรีเซนเตอร์เนาะ
พรีเซนเตอร์เปรียบเสมือนงานถูกหวยค่ะ
โอ
พรีเซนเตอ้ร์ต่างๆเปรียบเสมือนงานถูกหวย
อืม
นะฮะมัสคาร่าอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรบ้างคะ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะขอใช้ความเงียบนะฮะเพราะว่ามัสคาร่าคงไม่เหมาะกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะฮะเพราะมัสคาร่าเนี่ยเหมาะกับโรง
ค่ะแม่ทำไมอ่ะ ลงอะไรแม่
เย็น
ลงเย็นเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นพริตตี้ประจำโรงด้วยไปตามงานวัดต่างๆแล้วก็แนะนำแต่งตัวเป็นกระโปรงสั้นแล้วก็บอกเนี่ยมีติดแอร์มีแบบว่าพัดลมมีแบบ
ค่ะแม่ ค่ะ อ๋อ
open air ก็ม
เพราะว่านางชอบไปอยู่ในนั้น
ี ทุกอันนาเป็นพรีเซนเตอร์โรงนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกพี่ขวัญเนี่ยจนพี่ขวัญที่ทำออกมาต้องเอาไปแอบไปให้ลูกกินแล้วนะฮะเพราะว่าลูกเนี่ยจาก103โลเหลือ60ปัจจุบันเหลือ55นะฮะเอาไปแอบเรียบร้อยแล้วแล้วตัวพี่ขวัญก็หยุดกินแล้วเพราะว่าสุขภาพดีขึ้นมาแล้วคุณหมอบอกว่าให้ขายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อ่า ขายอย่างเดียวพอ
ห้ามมากินแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะผอมไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นนะต้อนรับปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
อ่าใช่แล้วสำหรับโปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรเลยค่ะ 0899956669 ย้ำนะคะ 0899956669 ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะณเดชน์ไปโผล่ที่โหนกระแสพูดเรื่องแต่งกับยาย่าเนาะอยู่ๆไปโผล่ได้ยังไงนะฮะงงมากเลยนะคุณผู้ชมนะรายละเอียดติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
<laughs> อ้าว ค่ะ